ยายนุ้ยจอบมาพ้อแล้วพี่น้อง ตื่นแล้ว ตื่นแล้วสิพากันไปไสบุน่ะ
สิไปเบิ่งรถขาว
เออ สิไปเบิ่งรถขาวว่าซั่น
แม่ เอาโทรศัพท์แม่วางอยู่นี่ไปไส
เอาไปไว้ไส โอ้
อยู่หน้ารถลืม เดี๋ยวไปเบิ่งรถจากเขาเด้อยาย เดี๋ยวไปมา ลืมบ้านก็ได้ เดี๋ยวมาเด้อ แป๊บนึงจ้ะ
ไปเบิ่งรถขาวอยู่อั่น เอาไปเฮ็ดไว้ล่ะพี่น้อง
จ้ะ เดี๋ยวเอาเงินไปเพิ่นซื้ออะไหล่ใส่ ลุงแดงอยู่บ้านบ่
ไปภูแล้ว
บ้านบ่
บ่มี เฮ็ดหยัง บ่มี เพิ่นพากันไปอันใส่ด่างปลาซิวแล้ว เพิ่นไปภูพุ้นล่ะกับตู้เหรียญน่ะ ตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้วเด้ มีคำมวลแล้วตื่นแล้ว ว่าน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ เรามาฮอดบ้านตี 1 มื้อคืนพี่น้อง สวัสดีค่ะ เรามาฮอดบ้านตี 1 มามื้อเช้า เราบ่ทันได้ตื่น เราหัวแต่ตื่นพี่น้อง ตื่นแล้วเราก็สิไปธุระเนาะ คนผู้นี้มาบ้านบ่อยู่ซื่อๆ พี่น้อง มีแต่แนวเฮ็ด อยู่ซื่อๆ บ่เป็น จ้า ไป เพิ่นสิไปเบิ่งรถเพิ่นล่ะพี่น้อง รถคันขาวเนาะ ที่เอาไปซ่อมไว้ บู๊ย พุ้นล่ะ น้องเตยได้หยังบุพุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ เฮา บู๊ย ได้หยังเนาะ ได้หยังมาฝากอีหล่าอุ๋งอิ๋งเตี้ย
เดี๋ยวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ป๊าด ขอบคุณอีหล่าอุ๋งอิ๋งจ้า ขอบคุณค่ะ
ป๊าด
XL ใส่ช่วยเลย
ไหนดูให้โชว์ใหม่สิเดี๋ยว โชว์ใหม่ หนึ่ง หนึ่ง สอง โอเค เอ้ย ได้รูป ได้เสื้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งพุ้นล่ะ พี่น้อง เนาะ โอ้
อ๋อ เสื้อน้องโซเฟีย
น้องโซเฟีย น้องโซเฟียสีม่วงงามเนาะ ป๊าด เสื้อน้องโซเฟียก็มีพี่น้อง ปี๊บ บาดเนี่ย
เราซักหอมห่วยๆ เราก็ต้องเอาไว้ใส่อันเช็คเช้าคือเก่า
เออ เพิ่นเอาไว้แต่ใส่เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง บู๊ย เสื้อมีแต่ตัวงามๆ พี่น้อง
ขอ เอ้า อันนี้ก็สาวน้อยเด้
เออ นี่ก็สาวน้อย
สาวน้อยเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ เนาะ มาตรฐาน มาตรฐาน ป๊าด ของดีพี่น้องเอ้ย ของดี รัวๆ กันจ้า เสื้อ
อุ๋งอิ๋งเพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง อยู่ในตาได้แล้วเด้อ
เออ คาถาอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง จ้า คาถาอุ๋งอิ๋ง โอ้ คาถาอุ๋งอิ๋ง แล้ว พ่อใหญ่คำม่วนเราเปลี่ยนเสื้อแล้วพ่อ ไปแล้ว ลาวสิไปเบิ่งรถสีขาวที่ซ่อมไว้ ว่าปานใดสิแล้วเนาะพี่น้อง ลาวสิไปถามข่าวถามคราวซ่าง ไปเบิ่งพร้อมว่ามีหยังสิได้เฮ็ดจ้า พี่น้อง สตาร์ทรถแล้ว โอ้ย รายการเด็กๆ สองคนนี้ น้องเต้ย น้องเต้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องลูกตาลสวัสดีค่ะก่อนแล้ว น้องเต้ยมองกล้องสิคะ
ลูกทำไมทำเลอะอย่างนี้
เออ พวกหนูกินอะไรกันอ่ะ
ทำไมทำเลอะจังเลยลูก
โอ้ โอ้ย เนาะ เสีย
ของอะไรเนี่ย
เปรี้ยวมากเลยแม่
เปรี้ยวมากเลยแม่ ถูกใจแม่เธอเหรอ เปรี้ยวๆ น่ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจ โอ้
แม่บอกว่าพ่อซื้อให้หน่อยนะ อันนี้อร่อย
โอ้ เนาะ อันเนี้ย
ของเปรี้ยว
หนูชอบของเปรี้ยว อย่างนี้อร่อย
ใจแม่กับลูก เอาลูกอ่ะ ข้าว เอาของข้าวไปค่ะ โอ้ ป้านุ้ยเอาข้าวเหนียวมาให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจ้า วันนี้ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง
ข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวให้น้อง ไป ไปเบิ่งมันก่อน
มาฮอดกะสำรวจต้นไม้คือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อคำม่วนน่ะ ลาวก็สำรวจต้นไม้ลาวคือเก่าละ ว่าอันต้นใดหยังต้นใดหักจ้า แล้วก็มาฮอดตี 1 ว่าซั่น น้องเตยว่าเนาะ ฮอดแต่เห็นโตเป็นๆ พี่น้อง ลาวเปิดช่องแล้วเด้อพี่น้อง ลาวเปิดช่องแล้ว คำมอสลำเพลินออฟฟิเชียลเด้อพี่น้อง จ้ะ ลาวกำลังสิถ่ายคลิปลาวพี่น้อง เบื้องหลังการถ่ายคลิปลาวพี่น้อง ยายนุ้ยสิให้เบิ่ง <laughs> ยายนุ้ยสิให้เบิ่งเบื้องหลังการถ่ายคลิปของพ่อใหญ่คำมอสเนาะจ้ะเนาะ ลำเพลินออฟฟิเชียลว่าซั่น ช่องเพิ่นน่ะพี่น้อง เอากะถ่ายนำก้นเพิ่นนี่ละพี่น้อง ลาวกำลังถ่ายคลิปลาวเด้อพี่น้อง เฮาเข้าไปใกล้ลาวบ่ได้เนาะ ให้ลาวถ่ายคลิปลาวไป เฮาก็เบิ่งห่างๆ นี่ล่ะกิจกรรมลาวพี่น้อง ลาวมาบ้าน ลาวมาบ้าน มาบ้านก็ได้ ลาวก็สิได้ถ่ายคลิปลาวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยายนุ้ยก็สิได้ถ่ายคลิปลาว ลาวใส่ถ่ายคลิปลาวต่างหากเนาะพี่น้อง เออ เอา ถ่ายกันอยู่นี่ล่ะ โดนๆ ลาวค่อยได้มาบ้านเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ลาวจอบลอยมา
ความสบาย เวลาฝนมันตกนะ อยู่ดีอยู่สบาย ของก็สิบ่เปียกบ่ชื้น โดนมาหน้า
ช่องสามสีพี่น้อง อยู่นำกันค่ะ
การเปลี่ยนแปลงไปหลาย
คลิปนี้ยายนุ้ยสิบ่พากย์เด้อพี่น้อง ให้เบิ่งพ่อใหญ่คำม่วนพี่น้อง
วันเกิดของพระบรม
นี่แหละพี่น้อง เบื้องหลัง เบื้องหลังลาว เบื้องหลังพ่อคำม่วนพี่น้อง ลาวถ่ายคลิปลาว เฮาถ่ายคลิปลาว <laughs> เนาะพี่น้อง ต่างถ่ายเอาเบื้องหลังลาวก็ได้ดอกพี่น้อง ให้ลาวถ่ายคลิปลาว เฮาก็ถ่ายเอาลาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า กิจวัตรลาวมาบ้าน ลาวก็ถ่ายคลิปลาวนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งความเคลื่อนไหวของพ่อคำม่วนอีกต่อไปจ้า เดี๋ยวยายนุ้ยถ่ายลงให้เบิ่งเนาะ น่ะ ลาวสิอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า